เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผม สิภพ Channel ช่วงนี้อากาศแปรปรวน ต้นเมษาอากาศหนาว เดี๋ยวปลายเดือนเข้าสู่เดือนพฤษภาคม ฝนก็จะตกอีกแล้ว เราดูแลต้นไม้แล้วก็ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เข้าเรื่องกันเลยครับ ต้นไม้หรือบอนสีนั้นไม่ใช่ทุกต้นที่จะโตหรืองดงามเหมือนกันนะครับ บางต้นปลูกแล้วจะมีปัญหา ต้นเล็กแคะแกนใบเหลืองไม่โตสักทีก็มีนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดไม่ลับและเทคนิควิธีแก้ปัญหามาฝากกันครับ ปัญหาเรื่องต้นบอนสีไม่โตหรือโตช้าสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ซื้อบอนสีมาแล้วเลี้ยงไม่โต ตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอที่มีปัญหาเลยนะครับ จะดูแคะแกนใบใหม่ที่ออกมาล่าสุด เมื่อกางออกเต็มที่แล้วจะมีขนาดเล็กกว่าใบก่อนหน้านี้ ก็ให้สันนิษฐานเบื้องต้นได้เลยว่ามีปัญหาที่รากหรือดินแน่นเกินไปนั่นเอง เริ่มแรกเรามาใส่กาบมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำและสารเคมีแล้ว รองก้นกระถางเตรียมไว้เลยครับ ให้ได้ประมาณหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะครับ จากนั้นก็เตรียมดินสำหรับปลูก ในที่นี้ผมจะใช้ดินผสมสำเร็จรูปที่มีความร่วนซุย เพื่อนๆสามารถใช้ดินอย่างอื่นได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นดินหมักผสมใบก้ามปูจะยิ่งดีเลยครับ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการแก้ปัญหาบอนสีของเราที่ไม่โตกันต่อเลยครับ ให้ทำการคว่ำกระถางหรือรากเลยครับ ต้นแรกของผมเป็นต้นบอนสีที่มีชื่อว่ามัฆวานรังสรรค์นะครับ เลี้ยงมานานนะครับ สองสาม เดือน ยังไม่มีวี่แววว่าจะโตเลยครับ คิดว่าต้องมีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าขนาดเท่าเดิมเลยครับ ผมมีโอกาสวันนี้ก็เลยคิดว่าต้องรื้อรากออกมาดูซะแล้ว ก่อนหน้านี้ผมลืมกดอัดคลิปไว้ จึงขออธิบายก่อนหน้าที่จะทำการล้างน้ำว่าจากที่รื้อรากพบว่ามีรากเน่าเสียเยอะพอสมควรครับ เลยทำการตัดออกเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่รากสีขาวรากแข็งแรงดีๆนะครับ ล้างน้ำเพื่อให้ดูชัดเจนขึ้น ถ้าเราเห็นส่วนรากที่เปื่อยเน่าเสีย ให้ทำการเก็บออกไปได้เลยครับ ตรวจดูให้เรียบร้อยครับ ว่ามีหลงเหลือติดอยู่ไหม ครับหลังจากนั้นก็นำน้อง ไปแช่ น้ำยาเร่งรากผสมกับยากันเชื้อรา ในที่นี้ผมใช้เป็น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครึ่งฝาผสมกับน้ำปูนแดง เอาส่วนน้ำใสมาใช้ผสมนะครับ หากใครมีน้ำยาเร่งราก และยากันราตัวอื่นก็สามารถใช้ได้เลยครับ พอดีผมยังไม่ได้ซื้อมาเลยหาของที่มีอยู่ใกล้ตัวมาใช้ก่อน ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นเตรียมรื้อรากต้นที่สองเลยครับ ต้นนี้มีชื่อว่าบ่อเงินนะครับ ทำการคว่ำกระถางเพื่อรื้อรากต้นที่สอง รากเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ทำการค่อยๆแซะดินออก ผมดูแล้วรากเกาะดินแน่นครับ และดินค่อนข้างมีความเหนียวเลยครับ จึงได้ใช้น้ำ ช่วยเพื่อละลายดินออกจากราก ได้ง่ายขึ้น และยังทำให้เรามองเห็นรากชัดเจนขึ้นอีกด้วยครับ ตรงส่วนนี้ก็ให้เราดูรากดีๆไว้ครับ ตัดส่วนที่ไม่ดีออกไป เป็นการตัดแต่งรากของบอนสีนะครับ ใครเห็นส่วนที่เน่าก็ตัดออกไปได้เลยครับ ส่วนที่เน่าส่วนที่เปื่อย หรือส่วนที่เป็นรา เพื่อนๆเห็นก็ตัดออกไปได้เลยครับ จากนั้นก็ล้างน้ำสักหน่อยนะครับ แล้วก็นำไปแช่น้ำยาเร่งราก ที่ผสมยากันรา พร้อมกับมัคควานรังสรรค์ของเรา ต้นแรกที่เราได้ทำการรื้อราก ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ช่วงเวลานี้เราก็ เตรียมดินใส่กระถางไว้รอเลย ผมจะใส่ดินไว้ประมาณ สามส่วนสี่ของกระถางนะครับ เผื่อที่ว่าเราจะเอาต้นบอนสีใส่แล้วจะเพิ่มดินใส่ลงไปได้อีก เมื่อได้เวลาแล้วก็ให้หยิบน้องบอนสีของเราขึ้นมาใส่ลงกระถางได้เลยครับ จากการจัดตำแหน่งให้ดีๆ แล้วใส่ดินกลบรอบๆต้นบอนสีของเรา ให้น้องตั้งอยู่ได้นะครับ ไม่ต้องกดดินแน่นนะครับ ก็ทำแบบนี้ทั้งสองต้นเลยนะครับ จากนั้นทำการรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ สังเกตดินที่ผมใช้จะมีความโป่ง น้ำจะทะลุลงก้นกระถางอย่างรวดเร็ว ดินที่มีความโป่งจะช่วยให้รากของต้นบอนสีเดินหาอาหารได้ดี เมื่อเสร็จแล้วก็ให้เรานำต้นบอนสีของเรา เข้าโรงเรือนอบ หรือหากใครไม่มีก็หาถุงใสมาใช้แทนได้นะครับ การอบ เพื่อควบคุมความชื้นทำให้ต้นบอนสีของเราฟื้นตัวได้เร็ว ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดใบใหม่ขึ้นมา ช่วงระหว่างนี้ก็เขาก็จะรีเซ็ตระบบตัวเองใหม่ ทำให้ได้ใบใหม่ที่สวยกว่าเดิมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่รักบอนสีไม่มากก็น้อย เวลานี้ก็ค่ำแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ